10 ตัวละครอนิเมะที่โคตรจะเหมือนคนในบ้าน ป้า เหมือนเบียงกี้ชิองใจแอนใครรู้บ้างว่าด้านอะไร แจนนี่ เหมือนโลโลโนอาโซโร ด้านหลงทางแทบจะตลอดเวลา
นี่มันที่ไหนวะเนี่ย
เจจูนก็เหมือนโซโล
นั่นมันโลโซ
ด้านหลงทางเหมือนกัน ม้า เหมือนลูฟี่ด้านใส่หมวก และมีผลไม้ปั่นปีศาจแต่ก็หลงทางเหมือนโซโลด้วย
หยุดเดินหลงทางกันได้แล้ว
จีนเหมือนซาโตชิ ด้าน
ปิกาเดนนั่งลงขอมือม้วนตัวลอดใต้หว่างขาใช้ท่าหอนล้านเดซิเบล
ด้านฝึกเมเดนจนเวลตัน
นั่งลงขอมือม้วนตัวลอดใต้หว่างขา
โลมาเหมือนซาสึเกะด้านหมาป่าเดียวดาย
ข้าคือหมาป่าเดียวดายผู้ล่าแห่งรัตติกาลไม่ใช่ฝูงแกะอ่อนแอที่เอาแต่เคี้ยวใบหญ้าอยู่ในกรงแห่งความหวาดกลัวข้าจะฉีกกระชากชะตากรรมด้วยเขี้ยวของตนจนโลกต้องจดจำชื่อข้าด้วยความสั่นสะท้าน
โลมาป้าป้าไปทำงานกันนะ
ป้าป้าอย่าไป หนูเหงา
แต่ก็ติดพ่อติดแม่เหมือนอุซงิน้อย น้ำขิง เหมือนก้อนหินประกอบฉากคาเมนไรเดอร์ ด้านความนิ่ง ย่านิดเหมือนยำขา ด้าน กลับดาว
แล้วเจอกันใหม่โลกหน้าเนาะ
ครีดำเหมือนฮัตโตริเฮจิ ด้าน
เฮ้ยคุโด
สำเนียง
คลี่ดำเป็นคนในบ้านตั้งแต่เมื่อไหร่ฟะ
จะว่าไปบ้านพี่ก็โลเมะเยอะเหมือนกันนั้นเนี่ย หมายถึงเบียวใช่ไหม แต่ถึงจะเยอะยังไงก็เยอะไม่เท่าเกมนี้หรอก เกมที่เราจะได้เห็นสาวน้อยเวทมนต์จับทุ่มนักมวยปล้ำและมีหุ่นกันดั้มปะทะโปเกมอน ร่วมยำด้วยพ่อหนุ่มกังฟูบอกเลยว่าโคตรเท่โคตรอันตราย
ที่
และยังอัพพลังด้วยผลปีศาจได้อีก นอกจากนี้ยังมีน้องแมวใส่แว่นที่จะมาบังคับให้คุณอ่านหนังสือ
เกมอะไรฟะเนี่ย
ใช่แล้วนี่คือเกม GoldenSpatula ซีซั่นใหม่ KO Colosseum
โอ้ป้ารู้จักเกมนี้
เกมแข่งทำอาหารด้วยทัพพีทองคำใช่ไหม
ไม่ใช่โว้ย
นี่คือเกมวางแผนต่อสู้อัตโนมัติที่มาพร้อมกับธีมอนิเมะในตำนานยำรวมความเป็นอนิเมะดังมาแทบทุกเรื่อง gameplay เล่นง่าย เล่นได้ทุกที่ทุกเวลา แค่สุ่มหาแชมเปี้ยน วางลงสนาม แล้วก็รอให้แชมเปี้ยนตบตีกันเองได้เลย แถมตอนนี้ยังมีกิจกรรมรับอวตารใหม่ Little Legend Whisker อีกด้วย เล่นแล้วติดจริง confirm เชื่อไปโหลดได้เลย
ไม่
Golden Spatula แล้วเมื่อไหร่จะมีคนมารับพวกเราล่ะเนี่ย